ก็สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับผมที่นิยมสะสมพระเครื่องนะครับผม วันนี้นะผมก็จะพามาแนะนำพามาชมนะครับผมเหรียญหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนนะครับผมจังหวัดนครสวรรค์เนาะ ทำคลิปเพื่อเป็นแนวทางสำหรับท่านที่อยากเช่าวัตถุมงคลหลวงพ่อพัฒน์นะผมแต่ไม่รู้จะเช่ารุ่นไหนดี รูปแบบไหนถูกใจไม่ถูกใจนะครับวันนี้ผมก็มาทำคลิปให้ได้ดูได้ชมร่วมกันนะครับผม2รุ่นด้วยกันเนาะก็เป็นรุ่นแรกนะครับผมที่ผมมานี่ครับ รุ่นนี้นะครับผมเป็นรุ่น มนต์พระพายนะครับผม เป็นรูปเหรียญทรงเสมานะครับผมหลวงพ่อเต็มองค์นะครับผมนั่งสมาธิเนาะรูปแบบเหรียญก็อย่างที่เห็นนะครับผมพิจารณาเนาะสำหรับท่านไหนที่อยากเช่าวัตถุมงคลหลวงพ่อพัฒน์เนาะก็พิจารณาว่า จะเช่าแบบไหนเหรียญแบบไหนถูกใจไม่ถูกใจนะครับผมหลวงพ่อพัฒน์ก็สร้างอยู่หลายรุ่นอยู่นะครับผม ก็เรียกเช่าหาตามรูปแบบที่เราชอบไปนะครับผม ชอบแบบไหนก็เก็บแบบนั้นนะครับผม มาดูข้างหลังนะครับผม ส่วนข้างหลังนะครับผมก็จะเป็นพระพายนะครับผมถือสัตตาวุธเนาะมี ถือสัตตาวุธล้อมรอบไปนะครับผมนะครับ เนี่ยข้างบนก็จะเป็นอย่างนี้เนาะพิจารณาแล้วกันผมเนี่ยซูมให้ดูนะครับผม เนี่ยนะผมรูปแบบทรงเหรียญเป็นอย่างนี้นะครับผม ถือสัตตาวุธครบมือเลยนะครับผมเนี่ยนะครับ รูปแบบเหรียญถือว่าสวยงามดุดันเลยนะผมน่าเก็บน่าใช้ทีเดียวเนาะ โค้ดเหรียญนี้ก็เป็น140นะผมโค้ดก็สวยนะผมก็ได้แกะลุ้นมาแล้วทำให้ชมเพื่อท่านไหนอยาก เช่า นะครับผมวัตถุมงคลหลวงพ่อพัฒน์เนาะไม่รู้ว่าจะเช่ารุ่นไหนก็พิจารณาได้นะผมสำหรับมนต์พระพายเนาะเหรียญรุ่นนี้เนาะ ก็แบบได้สวยงามเลยนะครับ เดี๋ยวผมส่องกล้องให้ดูใบหน้าหลวงพ่อดีกว่าเนาะเพื่อเป็นการพิจารณาของ พี่ๆเพื่อนๆเนาะ ว่าจะแบบไหนเนาะ ว่าชอบไม่ชอบไม่ถูกใจเนาะ นี่นะครับใบหน้าหลวงพ่อ นี่นะครับผม คมชัดมากแล้วผมดูแล้วผม ใบหน้าหลวงพ่อ จีวรครับเห็นเส้นๆเลยเนาะ นี่นะครับผม เห็นยันเล็บนะครับดูนะครับผม แกะบล็อกงานละเอียดมากเลยเนาะ เห็นเล็บมงเล็บมือเลยเนาะช่างคนแก่นี่ก็ถือว่าฝีมืออยู่เนาะ สำหรับรุ่นนี้นะครับ สวยงามครับลงยาก็ สวยงามนะครับลงยาแค่ขอบเนาะเป็นขอบขาวเนาะสำหรับ เนื้อที่ผมมารีวิวให้ดูนะลงยาขอบขาวดูหน้าพระพายเนาะ ดูนะครับผมพระพาย พระพาย เนี่ยก็ถือสตาวุธเนาะดูเลยครับ มีกงจักรมีอะไรครับมีหอกเนาะ คทาวุธครบมือนะผม ท่านไหนชอบรูปแบบนี้ก็ ศึกษาก่อนสะสมนะครับผม หาเช่าได้เนาะ สำหรับท่านที่ชอบ รุ่นมนต์พระพายนะผมก็ศึกษาไปนะครับ ถือว่าสวยงามนะมนต์พระพาย มาดูรุ่นนี้นะครับผม เป็นรูปแบบนะครับผมเหรียญ แอปเปิลนะครับหลวงพ่อพัฒน์นะครับผมไม่ใช่หลวงพ่อรวยนะรูปแบบทรงเดียวกันเลยนะกับหลวงพ่อรวยถ้าใครเล่น หลวงพ่อรวยก็จะรู้นะก็มีรูปแบบเหรียญแอปเปิลแบบนี้นะครับผม นี่นะครับ เป็นเนื้อ 3K เนาะรูปแบบเหรียญก็ถือว่าสวยงามนะครับเหรียญรุ่นนี้น่าจะปลุกเสก2วาระเนาะถ้าจำไม่ผิดนะถ้าข้อมูลผิดพลาดก็ขออภัยด้วยนะครับผม เนี่ยนะครับผม รูปแบบเหรียญก็สวยงามลงยาสวยงามเนาะสำหรับรุ่นนี้ผมก็เปิดลุ้นมาแล้วนะ ครับพิจารณาครับผมสำหรับท่านไหนชอบแบบไหนรายการแบบไหนเนาะ ศึกษาพิจารณานะผมจะมาซูมให้ดูเนาะ ส่องกล้องซูมให้ดูใบหน้าหลวงพ่อนะครับ ดูครับผมใบหน้าแววตาเมตตาด้วยครับ เส้นผมนะครับความรายละเอียดนะครับผม เนี่ยนะครับผมรอยเหี่ยวย่นเนาะตัวหนังสือดูดิครับผม ความคมชัดนะครับผมดูดิครับ ถึงจะเล็กแต่ก็ไม่เบลอไม่ตื้อเนาะวิธีพิจารณาเบื้องต้นเนาะ ถ้าหยิบมาในตื้อๆเบลอๆนี่คือแบบ ตัวไหนควรจะชัดก็ไม่ชัดก็เบลอนี่คือไม่ใช่เนาะบางนะผมเนาะน้องพัดเนาะวิธีพิจารณา ครับตัวหนังสือต้องคมชัดต้องไม่ติดกันนะส่วนไหนจะเป็นตัวเล็กแต่ก็ยังมีความคมชัดเนาะ ไม่เบลอไม่ตื้อเนาะ นี่นะครับใบหน้าหลวงพ่อนะแววตาดูครับผม ขอบตาในตาดูครับผมถ้า บล็อก ที่ว่าเป็นของแท้มัน ต้องเก็บรายละเอียดได้ครับผม ถึงบล็อกจะสึกมันก็ยังมีความคมชัดในอีกแบบหนึ่งเนาะ เนี่ยนะครับสวยงามนะผม ถ้าไหนอยากเช่าอยากเก็บสะสมก็ พิจารณาดูให้ดีนะครับผมทุกวันนี้เหรียญเก๊เยอะเนาะศึกษาก่อนสะสมนะครับผม ถ้าเราศึกษาไม่เก่งก็ต้องมั่นใจคนที่เราเช่านะครับผมว่า เขาเชื่อถือได้ประมาณไหนเนาะ อะไรประมาณนั้นนะครับผม ถ้าเจอคนแท้พระก็แท้ครับผมถ้าเจอคนเก๊ พระก็เก๊ครับก่อนเช่าพระก็ต้องดูคนก่อนนะว่าความน่าเชื่อถือประมาณไหนอะไรยังไงเนาะ ก็จะได้ไม่โดนของเก๊นะครับผม นะครับผมรูปแบบเหรียญสวยงามเนาะ มาดูข้างหลังนะครับผม ข้างหลังก็จะเป็น ยันเต็มเหรียญก็ว่าได้นะครับดูนะครับผมแล้วก็เป็นตรงกลางก็เป็นไก่นะครับผม ไก่เป็นหลวงพ่อรวยรูปแบบทรงเดียวกันปิ๊บนะครับผม ผมก็จะซูมให้ดูเนาะตัวพญาไก่เนาะความสวยงามโดยครับผม ลงยาเป็นเนื้อ 3K เนาะ ส่องพญาไก่ให้ดูนะครับ ดูได้ผมความคมชัดของขนไก่ ส่องดีๆก็เป็นตาไก่นะผม นะครับความคมชัดนะครับผม ของขนไก่ของอะไรนะครับผมดูให้ดีนะครับผม นะครับความคมชัดต้องมีเนาะถึงจะ เป็นอย่างนี้ก็เป็นมีความคมชัดเนาะดูอักขระยันต์นะครับผม ดูยันต์เดี๋ยวต้องมีความคมชัดเนาะถึงจะเยอะจะเล็กแต่ก็ คมชัดเนาะตามเหรียญตามอะไรเนาะพิจารณา ดูนะครับผมเนี่ยครับผม โคตรเศรษฐีนะครับผม บารมี99เนาะชื่อก็ดีมงคลเนาะ ครับท่านไหนชอบรูปแบบเหรียญรุ่นนี้ก็หาเช่าได้นะผม กับผมก็มีแบ่งปันนะครับสำหรับท่านไหนชอบรายการเหรียญรุ่นนี้เนาะ ผมก็มีแบ่งปันหลายรุ่นแบบทั้งแบบจองแล้วก็ แบบลุ้นนะครับผมพระยังไม่ออกเนาะก็มีเนาะมีหลายแบบให้เรียกเลยครับผม นี่ 3K นะครับผมตัวนี้ก็สวยงามเนาะ สวยงามน่าสะสม ส่วนเนื้อนี้เป็นหน้ากากทองทิพย์นะครับผม ลงยาแค่สังฆาหลวงพ่อนะครับผมแล้วด้านข้างเป็นขอบเหรียญเนาะขอบเขียวรอบไปเนาะ ข้างหลังก็ไม่ได้ลงยานะผมเป็นเนื้อทองทิพย์นะ ก็จะมาส่องกล้องให้ดูนะครับผม ความสวยงามแต่รุ่นฉบับดูครับผมไม่ต้องส่องกล้องก็คมชัดนะครับผมสวยงามเนาะดูดีครับผม ใบหน้าแววตารอยเหี่ยวย่นของหลวงพ่อนะครับผมต่อโค้ดอู่นะครับผม นี่นะครับผมเดี๋ยวผมส่องโค้ดอู่ให้ดูนี่ครับ ต่อโค้ดอู่เนาะตรงนี้นะครับโค้ดอู่ ใบหน้าหลวงพ่อนะครับจำใบหน้าหลวงพ่อให้ดีเนาะ ศึกษานะผมโค้ด188ด้วยนะผมโค้ดตองสวยด้วยเนาะ สวยงามมากแล้วผมโค้ด ตองเลข8เนาะสวยถือว่าสวยงามเนาะ น่าเก็บน่าสะสมมากเลยนะผม ผมก็ไม่ส่องกล้องนะผมว่าก็ไม่ส่องกล้องก็ชัดแล้วนะพิจารณาสำหรับท่านที่อยาก สะสมวัตถุมงคลของพระพัฒน์นะครับดูเลยครับผม อีกเนื้อหนึ่งก็เป็นงานหน้ากากนะครับผม ส่วนเรื่องนี้เป็นหน้ากากทองทิพย์นะครับผมดูครับผม แล้วแต่คนชอบนะผมว่างานแบบไหนรูปแบบไหนนะครับผมนะครับ งานหน้ากากทองทิพย์ผิว ทองแดงผิวไฟนะครับผมดูนะครับผมก็สวยงามคลาสสิกอีกแบบหนึ่งเนาะแล้วแต่คนท่านไหนชอบแบบไหนนะผม ก็เรียกเช่าหรือแบบลุ้นก็ หาลุ้นเอาได้นะผมดูนะครับผม นี่นะครับสวยงามมากเลยนะผม น่าเก็บน่าสะสมมากเลยนะผม คลิปนี้ผมก็มา ให้ได้ดูให้ได้ชมนะผมเพื่อ พิจารณานะผม ในการเช่าวัตถุมงคลของพระพัฒน์เนาะ เพื่อให้ไม่ได้โดนของเก๊หรือว่าเป็นแบบไม่รู้จะเช่ารุ่นไหนดีนะผมทำคลิปก็ติดตามช่องผมได้เนาะ ผมก็จะทำมาให้ดูเรื่อยๆนะครับผมว่า รุ่นไหนยังไงนะครับผม ความสวยงามเนาะผมจะทำมาให้ดู เพื่อพิจารณารุ่นนี้น่าเก็บไหมรูปแบบเหรียญสวยไหมนะครับผม วันนี้ก็ได้มาทำคลิปให้ดูนะครับผม นี่นะครับสวยงามนะครับผมน่าเก็บน่าสะสมทุกรุ่นเนาะหลวงพ่อพัฒน์นะครับผมก็สร้างอยู่หลายรุ่นนะครับผมเก็บรุ่นที่ชอบนะครับผม ค่อยๆเก็บไปนะผมตามกำลังศรัทธานะสร้างเยอะไม่ใช่ว่าเราจะไปเก็บทุกรุ่นนะผมเลือกรุ่นที่ชอบเอานะครับผมเก็บทุกรุ่นก็ไม่ไหวเนาะเศรษฐกิจก็ไม่ดีนะผมไม่ค่อยเก็บไปเนาะ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับผมที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับผม สำหรับท่านที่ติดตามแล้วผมก็ขอให้รวยเฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผมสำหรับท่านที่ยังไม่ติดตามก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ